อเนจอนาถใจเด้พี่น้องเอ้ย รถผู้ขาจม โอ้ย เสือสิไงขึ้นมาได้เบิ่งดูล่ะ เกียกขี้ตมออกลอกอยู่ล้อรถ มันติด ต้องขนของลงจากรถ ขนของลงจากรถ แล้วก็บืนรถขึ้นจากขี้ตมเองผู้เดียว บืนขึ้นจากขี้ตมแล้วแล้ว บัดนี้ก็ค่อยๆแล่นขนทีละหน่อยๆเอา โอ้ย นี่ยังเหลืออีกรอบสองรอบอยู่นี่ ย่างขึ้นไปเอากระติกน้ำ เอาเสียมไปหาบเอา โอ้ย เสียมไปหาบเอาอันกระติกน้ำสองอัน แกลลอนน้ำ โอ้ย จักสิออกทางใดบาดนี้ อีพ่ออีแม่เอ้ย เข้ามาแล้วก็ได้ โอ้ย โอ้ย ยังดีเด้ อันเจ้าของที่เขาเจ้าก็ออกมาเฮ็ดสวนอยู่นี่ เขาเจ้าก็เลยแล่นมาเบิ่งให้ แต่ว่าก็บืนขึ้นเองผู้เดียวแล้ววะ เขาเจ้าก็มาเบิ่งแล้วก็เห็นขึ้นแล้วก็เลี้ยวไป โอ้ยเนาะ นี่ตนซาดเจ้าของเด้ อีพ่ออีแม่เอ้ย เฮ้ย มันสิเข้ามาเฮ็ดหยังบ่ได้เลยตัวนี่แม่ อีกจักหน่อยนี่ น่ะ นี่ทางหลังกะ น้ำก็ยังบ่ยุบทางหลังนี่ น้ำก็บ่ได้ยุบดอก ก็ยังเป็นขัวข้ามอยู่นี่ พุ้น ข้ามไปพุ้น หม่องกองดินพุ้น หม่องกองขยะ เห็นมัน เขาเจ้ามีขยะมาถิ่มไว้ ต้องข้ามไปฝั่งพุ้น ข้ามสองท้องร่องนั่น ท้องร่องหนึ่งไม้ปักอยู่นั่น แล้วก็ไม้ท้องร่องหนึ่งอันนี้ คันมารอบหน้าก็สิแม่นจอดพุ้นละมั้ง ขนแบกน้ำหาบน้ำเข้ามาหดต้นไม้ก็ได้ คันอีกจักหน่อยมันแล้งคักๆก็จั่งสิเบิ่งแล้วว่ามันเข้ามาได้บ่ได้ เอาแนวไปหาบเอาน้ำ 2 แกลลอน โอ้ย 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 อย่าตนสาดเจ้าของเด้ ยายเอ้ย คือทุเรศทุรังแท้เนาะ ก็มีแห้ง กินน้ำจักอมมัน จั่งสิไปบืนหาบเอา มันหนัก น้ำ 2 แกลลอนกะ 20 ลิตรพุ้นนะ 20 ลิตรก็สิบ่20 โลพุ่นบ่ แต่รถก็หนักพอแฮง น้ำก็โหงก็หยัง ต้นไม้ต้นไหลก็เหี่ยวเบิดเฮ็ดต้นสาดเด้ ย่างไปหาบเอาน้ำก่อน <laughs> บ่กล้าเอารถไป <laughs> เฮ้ยเมื่อยได้เนาะมื้อนี้เนาะ คักแน่แท้เนาะ น้ำ20 ลิตร บ่กล้าเอารถไปเอา มันได้เป็นหยังทาง <laughs> ทางตะลิโตนคือหยัง ตะลิโตนรถ <laughs> ทางแลนเป็นหูออดหลอดออดหลอดนี่
เจ๊เป็นน่าจะกล้าย้อนกลับที่เก่าไหมล่ะ ทางนู้นเอาไปได้เพราะมันไม่เละ มันไม่ได้ย่ำหลายรอบ
เจ้าของที่มาแลนเบิ่งทางให้ โอ้ย มาแลนเบิ่งให้ก็ได้ส่ำนั้นแหล้วรถเจ้าเบาๆเนาะมันด้วนได้หนักคือรถข่อยเนาะ34ไอ้300 200 300 โลพุ่นเนี่ยรถก็ได้ บวกของบวกคนเข้าไปอีก400 โล เฮ้ยทางไหม เบิ่งเอาเบิ่งเอา คันมันเป็นจั่งซี้ตลอดมันก็เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไปเจอบอกเละเทะเลยอะ ย่างเป็นกิโลพุ่นละครับนี่ก็ได้ ย่างไปเอาน้ำ น้ำ2 แกลลอน เฮียนคนมีแต่ฟังผุนทั้งแถวผุน ทั้งแถวผุนมีอยู่ ทาง นั่นน่ะ เป็น จื่นเป็นขีตะโลกอยู่เห็นบ่น่ะ ห้อยล้อรถ เบิ่งแหน่ <laughs> แล่นฟ้าหลาบอยู่ผู้เดียว <laughs> แล่นไปแล่นกลับสี่เทื่อ เทื่อนี่รอบนี้บ่กล้าเลยเบิ่งว่าน่ะเบิ่งว่า เบิ่งห้อยแน่พุ่นน่ะ <laughs> บ่กล้าแล้ว ย่ำสองสามรอบแล้ว เนี่ย มึงดูน่ะ เป็นร่องลาดฟาดอยู่นี่ พุ่นน่ะ เอาไปยังพุ่นน่ะ เฮ้ย เลียนหญ้าตายเอ็ดเลียดเลย นี่เป็นหยังป่า ต้นอีหยัง หกคือหยัง